สวัสดีค่ะอ้อยใจคนไกลบ้านไหมแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเส้นใหญ่ค่ะ มาลองทำเส้นใหญ่ดูว่าจะอร่อยไหม <laughs> ค่ะก็ใช้แป้งข้าวโพดค่ะ พอดีในสูตรมันเขียนว่าแป้งมันค่ะ แต่อ้อยไม่มีก็เลยใช้แป้งข้าวโพดค่ะ เราแป้งข้าวเจ้าค่ะ ก็ซื้อแป้งข้าวเจ้ามา ค่ะ ก็ส่วนผสมก็1ต่อ1ค่ะ อ้อยใช้ตอนนี้ทำสูตรเล็กค่ะ ก็ใช้แค่ครึ่งถ้วยก็อย่างละครึ่งค่ะ <laughs> ก็สูตรก็ได้มาจากแม่บ้านสเปนค่ะ เราแม่บ้านเยอรมันนะคะ ก็ลองทำตามเขาดูค่ะ ค่ะ ก็ส่วนผสมของน้ำเอาใช้น้ำร้อนจากก๊อกค่ะ ก็คือเท่ากันหมดเลยค่ะ ใช้ถ้วยตวงแป้งนั่นแหละค่ะ อ้อยน้ำร้อนแล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องค่ะ ส่วนถือเท่ากันก็คือใช้ถ้วยที่ตวงแป้งตวงเลยค่ะ ค่ะ ก็หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักแป้งไว้สัก 15-20 นาทีค่ะ พักแป้งไว้ก่อน ค่ะ หลังจากพักแป้งแล้วเราก็มาใส่น้ำมันพืชค่ะ ใส่น้ำมันพืชไปอ้อยใส่ไปช้อนโต๊ะไม่แต่ไม่ได้เต็มอะค่ะ ใส่ไปสักเกือบเต็มอะค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยพอเพิ่มรสชาติค่ะ ก็น้ำมันจะใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาทานี่ค่ะ ไม่ให้แผ่นมันติดกันค่ะ แผ่นแรกจะหนาไปหน่อยค่ะ เพราะว่ากระทะยังไม่ร้อนดีเท่าไหร่ ค่ะ ก็ ถ้าเผื่อกระทะมันได้จังหวะของมันนะคะ มันก็จะแผ่นจะออกมาดีค่ะ แผ่นจะสวยหน่อย จะไม่ค่อยหนามาก ค่ะ ก็ก่อนที่จะวางทับกันก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนนะคะ ให้มันเย็นสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาไปซ้อนกันค่ะ นี่ค่ะ พอกระทะมันร้อนได้ที่ก็ แต่ก็ไม่ใช่ร้อนจัดนะคะ มันก็แผ่นก็จะออกมาสวยค่ะ ค่ะก่อนที่จะทำแผ่นต่อไปก็คนแป้งตลอดค่ะคนแป้งทุกครั้งค่ะก่อนที่จะเอาลงกระทะค่ะ ค่ะก็นี่ค่ะผลงานก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะสำหรับทำครั้งแรกค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาหั่นค่ะ หั่น วันนี้อ้อยทำแค่นิดเดียวค่ะไม่ได้ทำเยอะค่ะก็เดี๋ยวคราวหน้ากะไว้ทำไว้กินเยอะๆหน่อยค่ะแฟนชอบค่ะ ค่ะก็วิถีคนไกลบ้านค่ะก็ไม่ได้ดีที่สุดค่ะแต่สำหรับอ้อยก็คือ โอเคแล้วค่ะอร่อยสำหรับอ้อยก็คือว่าเราอยู่ไกลบ้านบางทีก็หาซื้อยากค่ะแล้วก็แพงด้วยแล้วก็ลองทำเองค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็คือผลงานตัวเองก็ถูกใจค่ะ ค่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อก็ <laughs> ค่ะก็ลองทำไปเรื่อยค่ะลองทำช่วงรองานค่ะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ